มีท่าด้วย
ภาษา
น้อยๆน้อยๆอ้าว
พาที ในวันนี้คุณครูแฟรงกี้ ขอสอน บาง
เออเออ สวัสดีครับพบกับ พ่อลูกคู่ฮาครับพ่อลูกสายฮาป๋าแก้วกับแฟรงกี้ วันนี้ก็จะมาเรียนวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมครับคุณครู สงสัยมาสายเขาที่แล้วบอกมาขึ้นรถเมล์ไม่ทันเอ๊ะวันนี้คุณครูอยู่ไหนนะ หุ้ย
<laughs>
อะไรครูหายตัวได้เหรอ ฮะ
วาร์ปมา
ฮะ
วาร์ปมา
วาร์ปมาเหรอโอ้โหวันนี้ครู
ใช้วิชานารูโตะ
โอ้โหวันนี้คุณครูเท่มากเลยนี่โอ้โห อะไรเนี่ยวันนี้เป็นชุดไทยๆเลยครับ วันนี้มายังไงวันนี้ใครรับรถเมล์มาไม่ทันวันนี้มายังไง
วันนี้มาแบบ ไปแต่งตัวนารูโตะมาแล้วทำแบบนี้เนี่ยวาร์ปเลย
นารูโตะเลยเหรอคุณครูครับโอ้ยอย่าลืมไป นักเรียนต้องสวัสดีครับคุณครูนู่นสวัสดีนักเรียนนู่น
สวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีคนดูที่เป็นเด็กๆกันด้วยนะครับ
<laughs> แล้วไงมีคนติดตามเราเยอะหรือยังครับ
โอ้ก็เยอะพอได้อยู่เหมือนกัน แล้วก็เลยมันจะมาทำอีกรอบหนึ่ง
วันนี้เราก็จะมาเรียน ภาษาไทยใช่ไหมภาษาพาทีป.1 ป.1 นะครับ อ่านคล่องอ่านอะไรเนี่ย อ่านอะไรนะ
อ่านคล่องร้องเล่น
อ่านคล่องร้องเล่น นะครับหยิบหนังสือภาษาพาทีมาเปิดไปที่หน้า
ถ้าใครประชันนิเวศมาคุณครูนะ
หน้าอะไรเนี่ยหน้าอะไรครับครู75
75
75นะครับ อ่านคล่องร้องเล่นนะครับช้าง
ชื่อว่าพาช้างอาบน้ำ
ช้างอาบน้ำ
เดี๋ยวคนจะพาอ่านนะ
ครับผม
ชวนช้างไปอาบน้ำ
ชวนช้างไปอาบน้ำ
มาถึงครูก็
<laughs>
<laughs>
ไอ้ก่อนชวนช้างไปอาบน้ำอ่ะ
แสน โซ
<laughs> คุณครูว่าไงครับครู <laughs> สะกดที่สะกดดังๆสิ
แสนชื่นใจน้ำ
ฮะ
แสนชื่นฉ่ำ น้ำใส น้ำ ไม่ใช่
<laughs>
น้ำใส
น้ำอะไรครับ
น้ำ
สะกดสิ
อะไรนะ ยอ ไอ
ยอเอะนอ
เย็น น้ำเย็นใส
ไหนคุณครูอ่านอีกทีผมจำไม่ได้ละ นี่อะไรนะ
แสนชื่นฉ่ำน้ำเย็นใส
แสน ชื่นฉ่ำน้ำเย็นใส
โอ้ยน้ำลายกระเด็นใส่หน้าครูเลย
<laughs> แล้วไงต่อครับครู
เพื่อนเด็กอาบน้ำให้
เพื่อนเด็กอาบน้ำให้
ถู ที่ หลังขาและหาง
ถูที่หลังขาและหาง
เพื่อนช้าง
ครูเอานิ้วชี้ด้วยสิอุตส่าห์ถุงมือมาซ่อนทำไมล่ะ
เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่
เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่
อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง
อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง
บ้าง พลางเล่นกันพลาง
ครูอ่านใหม่สิครับ
ฮะ
อ่านใหม่สิอะไรนะ
บ้าง
ฮะอะไรนะ
อาบพลางเล่นกันพลาง
อาบพลางเล่นกันพลาง
พลาง
พลาง
อาบพลางเล่นกันพลาง
อาบพลางเล่นกันพลาง
คนรักช้างช้างรักคน
คนรักช้างช้างรักคนอันนี้เขาเล่าว่าไงครับ
เขาเล่าว่าใบโบก ไปภูผา พาใบโบกใบบัวไปอาบน้ำไงแล้วมีช้างของเป็นเด็กอะเด็กอยู่ใกล้ๆบ้านภูผาไงแล้วก็
มาเด็ก
ไม่
เด็กช้างเด็กคือลูกช้างนี่ไงใช่ไหมครู
เด็ก ใช่ช้าง ใช่
ใบโบกกับใบบัวเป็น
ไปพ่นน้ำใส่แบบฮู
เขาพ่นยังไงพ่นยังไงช้างพ่นน้ำยังไงเขาใช้อะไร
ฮู เขาใช้ งา
ฮะ
เขาใช้งวง
งวงเห็นไงงวง
นะ
งวงสะกดยังไงครับ
งอวงอ
งององวงโอ้เก่งมากเลย
เอาดูน้ำแล้วก็
อ๋อแล้วภูผาพ่นน้ำได้ไหม
ไม่ได้มีแต่ปัดน้ำใส่ได้
อ๋อเหรอครับอ๋อ
โอ้ยอย่างนั้นอ่ะภูผาใช้
โอ้โหน้ำเต็มหน้าของคุณครู
<laughs> ไม่น้ำลายใช่ไหม
เอ๊ะ ใช่แล้ววันนี้คุณครูจะมีเพลงอะไรมาสอนครับ
มันก็จะมีเพลงใหม่
จริงป่ะเอาละ
ครูจะแต่งนะ
คุณครูแต่งเพลงมาอีกแล้วครับ
เอาเพลงมาจาก เอามาจากภูผาใบโบกใบบัว
ที่เราอ่านเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
อาบน้ำชาย
แล้วครูจะเอาทำนองเพลงอะไรมาร้อง
เทพทอง
คุณครูรู้จักเพลงเทพทองด้วยเหรอครับ
อือฮึแล้วรู้จักไหมล่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะเพลงเทพทองถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนเด็กๆตอนเป็นลูกเสือ อ่าข้าลูกเสือเชื้อไทยใจเคารพขอน้อมนบบาทบงพระสงฆ์สีทำนองนี้ป่ะครับครูโอ้โหจริงอะ
ถูกต้องถูกต้อง
ครูจะแต่ง ที่พาช้างไปอาบน้ำแต่งใหม่เลยครับ
ใช่แล้ว
แล้วร้องเพลงเทพทองด้วย เอาละสิ
ผสม
เดี๋ยว ผมขอ อนุญาต บอกปู่อีทก่อนปู่อีทครับพนมมือแล้วปู่พนมมือแล้ว
ปุ๋ยครับ
ผมขอร้องเทพทองครับ ปู่อีทสุประวัติท่านเป็นศิลปินแห่งชาติด้านท่านจะชำนาญด้านเพลงดนตรีไทยมากครับปู่อีทครับเร็ว
ปุ๋ยครับ
ดังดังดัง
ปุ๋ยครับ
ไม่อย่าตะโกนอย่าพูดดี
ปุ๋ยครับ
ผมขอร้องเพลงเทพทองครับ
ผมขอร้องเพลงเทพทองครับ
เชิญรับชมด้วยความรำคาญครับ
เชิญรับชมด้วยความรำคาญครับ
สำราญต้องบอกสำราญดิเอาใหม่เชิญรับชมด้วยความรำคาญครับ นี่ต้องบอกว่าสำราญเอาใหม่นะสำราญ
สำราญ
เชิญรับชมด้วยความรำคาญครับ
สำราญ
สำราญโอเคแล้วก็มีคนครับน้องแป๊ะกัญญาณปกรณ์ครับน้องแป๊ะก็ได้ส่งคลิป สอนการร้องเทพทองมาให้ฟังแต่ไม่รู้ว่าวันนี้ คุณครูแฟรงกี้จะ ร้องเป็นอย่างไรบ้าง นักเรียนที่ฟังอยู่ก็ ช่วย
นักเรียนหรือผู้ใหญ่ที่เปิดฟังกันนะครับ ก็
ดู
ช่วยดูกันเยอะเป็น น้องมืนด้วยนะครับ
เด็ก6 ขวบครับเพิ่งหัดเทพทองครั้งแรกในชีวิต ต่อไปนั้นต่อไปนี้ดิไหมณบัดโน้นบัดนี้
บัดนี้
ไหมณบัดโน้น
ณ บัดนี้
<laughs> บัดนี้คุณครูแฟรงกี้จะมาร้องเพลงเทพทองใช่ไหมพาชวนช้างอาบน้ำพร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
ยกมือไหว้ก่อน เอาละพร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
ป่าด้วยลูกคู่ใช่ไหม
ภูผา
แหม
ภา
ลองดังๆลองดัง
ภาษา
แน่หน่อยแน่หน่อย
พาที
อ้าว
ใน วันนี้ คุณครูแฟรงกี้ขอสอน บ้าง
แน่หน่อยแน่หน่อย
เพื่อนรัก
แน่หน่อยแน่หน่อย
เพื่อนเล่น
อ้าว
เพื่อนเป็นช้างกินอิ่มจนพุงกลาง สบายใจ
แน่หน่อยแน่หน่อย
แล้วชวนช้าง
แล้วชวนช้าง
และชวนช้าง
แน่หน่อยแน่หน่อย
ไปอาบน้ำ
อ้าว สุด
สุดแสนชื่นช่ำน้ำเย็น ใส
แน่หน่อยแน่หน่อย
ภูผา
แน่หน่อยแน่หน่อย
ถูกขี้ใคร อาบน้ำให้ ถูให้ทั้งตัว หัวยัน หา
แน่หน่อยแน่หน่อย
ใบโบก
แน่หน่อย
ใบโบก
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 แน่หน่อยแน่หน่อย
คนน้ำใส่
อ้าว
อาบน้ำให้เสียงสู่ซาใส่ภูผา บาง
แน่หน่อยแน่หน่อย
ภูผา
แน่หน่อยแน่หน่อย
เห็นช้างขี้
ฮะ
ก็ฮะ
ร้องไปสิ
<laughs> เห็นช้างขี้
เออ
ก็ขี้ตามช้างขี้ลอยเกลื่อนกลางลำธารเอ่ย
โอ้โหขออนุญาตท่านผู้ชมด้วยอะไรคุณครูช้างขี้อะไร
ช้างขี้ตาม
ภูผาเห็นช้างขี้ไหนแล้วท่อนสุดท้ายว่าไงนะ
ภูผา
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 แน่นอยแน่นอย
เห็นช้างขี้
อ้าว
ก็ขี่ตามช้างขี่ลอยเกลื่อนกลางลำธารเอ้ย
อะไรเห็นภูผาเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างมันอะไรคุณครู
เอ้า
อะไร
เขาเรียกว่า ไม่รู้จักสำนึก
ไม่รู้จักสำนึกคืออะไรครับ
คือเห็นคนรวยไปซื้อรถไงแล้ว
อืม
และเขาเป็นคนจนอ่ะอยากซื้อรถบ้างแต่ว่าราคามันแพง
อืม อืม
อย่างเช่นนะเขามีแค่1 บาท แต่ว่าอยากซื้อของที่มัน200 บาทไง
อ๋อ เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง คืออยากทำอะไรโดยที่ไม่รู้จักดูฐานะตัวเอง
ใช่
ใช่ไหมครูครูก็เลยเอาจากพาไปอาบน้ำมาเป็นเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างแทน
ใช่ อืม
โอ้โห เอ๊ะคุณครูครับ
หืม
ครูว่าครูร้องไหวไหมเอาอีกทีได้ไหมเอาแบบแล้วสนุกสนุกสนุกหน่อยได้ไหม
ได้
ร้องดังๆไงนะโอเค
ได้
แล้วก็มี ครูแฟรงกี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณครูแฟรงกี้
งั้นเดี๋ยวตอนครูร้องจบร้องตามให้รู้เรื่องนะ
อ่ะโอเคอ่ะเร็ว
ครูภาษา
แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวดิมีท่าด้วย
ภาษา
แน่นอนแน่นอน
พาที
อ้าว
ในวันนี้ คุณครูแฟรงกี้ ขอสอนบาง
เออเออ
เพื่อนรัก
แน่นอนแน่นอน
เพื่อนเล่น
อ้าว
เพื่อนเป็นช้างกินอิ่มจนพุงกลาง สบายใจ
แน่นอนแน่นอนแล้วชวนช้าง
และชวนช้าง
แน่นอนแน่นอน
ไปอาบน้ำ
สุด
สุดแสนชื่นช่ำน้ำเย็น
เออ
ใส
แน่นอนแน่นอน
ภูผา
แน่นอนแน่นอน
ถูขี้ใครอาบน้ำให้ถูให้ทั้งตัว หัวยันหาง
<laughs>
มาถูตูดกูทำไม
หางไงหาง หาง
กูไม่มีหาง
เหรออ่ะต่อไป
ใบโบก
แน่นอนแน่นอน <laughs>
พ่นน้ำใส อาบน้ำให้เสียงสู่ซาใสภูผา บาง
แน่นอนแน่นอน
ภูผา
แน่นอนแน่นอน
เห็นช้างขี้
อ้าว
ก็ขี้ตามช้างขี้ลอยเกลื่อนกลางลำธารเอ
โอ้โห
้ย
โอ้ยยิ่งร้องยิ่งเหม็น ก็พอถูถ่ายเลยครับสำหรับ หัดไม่กี่รอบเองใช่ไหมครับครู เอ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ ผมว่าผมจะ ครูเป็นไรอ่ะ
ดูปากคือ โค ขี้แตก
โอ้ดูเล่จริงเลย มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ห้องน้ำอยู่ไหนใครล็อกประตูนะ
มานี่ มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนวิ่งมานี่ก่อนเร็ว ก่อนลาท่านผู้ชมไปแล้ว ก็ ถ้าอะไรมีอะไรที่ผิดพลาดพลั้งไปก็พนมมือพนมมือ พนมมือกันแล้วผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเรา ก็เป็นไปตามบทตลกนะครับ
เร็วๆครูจะขี้แล้วไปแล้วนะ
เดี๋ยวสิ ขออภัยท่านผู้ชมก่อนแล้ว
ขอไปครับขอจบแค่นี้ก่อนนะครับแต่ผมขอไปขี้ก่อนนะ
เอาละครับก็วันนี้ต้อง
ไปแล้วห้องน้ำ
เข้าไปแล้วไม่มีใครล็อกหรอก
งั้นขี้หน้าห้องน้ำก็แล้วกัน
สวยละสวยละเดี๋ยวงั้นขอลาท่านผู้ชมภายในวันนี้นะครับแค่นี้พอก่อน
โอ๊ยขี้เลยนะ
<laughs> รู้แล้วกูรู้แล้วกูแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้าเกิดต้องการนะครับ
โอเคขี้กันแล้ว
กดแชร์เยอะๆไปด้วยให้กำลังใจน้องแฟรงกี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า
เอาแล้วห้องอยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้วครับ